สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูมาม่าผัดมาม่ารสเด็ดนะคะ ผัดมาม่าเกาหลี มาเด้อจ้า มาเด้อ สวัสดีจ้า มื้อนี้แนนซี่จ้วดจ้าดสิพามากิน ผัดมาม่าเกาหลีรสเด็ด ผัดกะเพรามาม่าค่ะ มาเด้อ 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 ผัดกะเพรามาม่านะคะ ว้าว ใส่ใบโหระพาด้วย ผัดกะเพรามาม่านะจ๊ะ มาม่าเกาหลี รสเด็ด รสแซ่บ รสนัว ใส่ผักกะเพรา โอ้ โอ้ ฮ้อน ฮ้อน เผ็ดพร้อมมา เกือบตาย กินงามบ่ได้พี่น้อง ลวกปาก ก็สิกินแซ่บๆ ลวกปากสนามเงย เมนูวันหยุดอีกแล้วจ้า มันจะมากินกัน อีหล่าผัดสามห่อ ให้สี่จวดจ้าดผัดสามห่อจ้า ต้นตาก็สิบ่มี กินได้ ตาบ่มี คอบ่มี เพื่อความแซ่บ ฮ้อน มันหิว ตายแล้ว หิวบ่ทันกิน เอาลงน้ำมันท่าน ไม่เป็นไร สีสันสดใสน่ารับประทานมาก มื้อนี้วันหยุด วันอาทิตย์ แล้วก็มีเมนูวันหยุดยั่วๆ มาให้ฝากให้กินนะคะ วิธีเฮ็ดง่ายๆ ขั้นตอนที่ 1 ต้มน้ำร้อนลวกมาม่าก่อน ลวกเส้นมาม่า พักไว้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เอาน้ำมันลงกระทะ น้ำมันของมาม่าแหละค่ะ เอาลงกระทะ แล้วบัดทีนี้ก็เอากระเทียม ไข่ ลงไปผัด เข้ากัน ปรุงรสด้วยเครื่องของมาม่านี่แหละ จากนั้นก็เอาเส้นมาม่าลง แล้วก็เอาผักกะเพราลง กะเพรามาม่านะคะ แล้วก็ใบโหระพาด้วย ก็โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้า เผ็ดอยู่บ่ แบบสุดยอดอะ แบบแซ่บอะ เมนูนี้เป็นเมนูหวยแดก เออ ลืมอีกขั้นหนึ่ง ใส่แครอทด้วย ใครอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป เห็นหยังในตู้เย็นตอนนี้ก็เลยใส่ลงไปอะ ขออนุญาตตีนกล้อง โอเค ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนก็ทั้งยัดไก่ ลวกปากพี่น้อง หิวหลาย มากินนำอีหล่า ย่านำ แซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แซ่บเวอร์ ถ้าอยู่จั่งซี้อีกจัก 10 มื้อ เพิ่มแน่ เพิ่มแน่ น้ำหนักเนี่ย เพิ่มแน่ ไข่สี่หน่วย มาม่าสามห่อ แครอทหนึ่งหัว ผักกะเพราหนึ่งกำ โหระพาหนึ่งกำ พริก 10 บาท เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ กินบ่เบิดติบัดนี้ มาม่าห้า สี่ สามห่อ ไข่สามหน่วย มาม่าเกาหลีนะจ๊ะ ห่อใหญ่ๆ อะ ไผล่ะสิมากินนำอีหล่า แซ่บ มาเด้อ ไผอยากก็มาเด้อ ว้าว เผ็ด ขออนุญาตกินน้ำ แซ่บหลายพี่น้อง ผัดมาม่า มาเด้อ มากินนำอีหล่า แล้วจะขอกินต่อไป แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอพี่น้องนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจกินจ้วดจ้าดนะคะ แล้วก็ยูทูบแนนซี่จ้วดจ้าดด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์นะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้อีหล่าแนนซี่จ้วดจ้าดนำค่ะ มื้อนี้บ๊ายบาย ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ